สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้บุ๊กก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับมากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้มาที่รั้วของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับแฟรงกี้เดยองนะเขาออกมาบอกว่านัดที่เขาจะเจอกับอาร์เจนตินาเนี่ยโอกาสเป็นตายเนี่ยคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสำหรับตัวเขานะเขามองว่าศักยภาพทีมของอาร์เจนตินาเนี่ยก็คือดีมากๆนะครับระดับแชมป์โลกสามสมัยเนอะแต่เขาก็มองว่าทีมของเขาเองเนี่ยก็มีระดับผู้เล่นหัวกะทิอยู่ในทีมเนี่ยครบครันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเขามองว่าการที่เจอกันครั้งนี้เนี่ยเขามองว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะที่จะผ่านเข้ารอบเข้าไปได้เนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับผมเพราะว่าอ่าโอเคฮอลแลนด์เราก็ทำอ่าเราก็ได้ดูเกมรอบๆที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นดีพอสมควรเลยนะครับผมส่วนอาร์เจนตินาก็ไม่ต้องพูดถึงครับอ่า จาก สถิติต่างๆนะที่ผ่านมาของอาร์เจนตินาเนี่ยเรียกว่าเป็นทีมที่แพ้ยากมากเลยทีเดียวนะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นสีส้มหรือสีฟ้านะครับที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับผมโอเคครับข่าวต่อไปนะครับขอย้ายมาฝั่งอังกฤษบ้างนะครับล่าสุดครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเตรียมพร้อมที่จะกลับมาแล้วนะครับมาร่วมทีมนะครับทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลกนะครับแต่ว่าน่าจะมาเร็วที่สุดได้นะก็คือวันศุกร์นะครับผมหลังจากที่ราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยรีบกลับไปหาครอบครัวนะครับเพราะว่ามี เรื่องของโจรปล้นบ้านนะครับก็เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับว่าพวกมิจฉาชีพนะครับมักจะเข้ามาปล้นนะครับบ้านของซุปเปอร์สตาร์ดังๆนะครับมีอย่างเงี้ยเกือบตลอดเวลานะครับข่าวแบบนี้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเมืองนอกเนี่ยการเข้าไปปล้นเนี่ยมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะครับทำให้นักเตะต้องรีบกลับมาด้วยอะไรอย่างนี้นะครับนะครับยังไงก็ต้องมาเอาใจช่วยนะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับว่าจะกลับมาแล้วมีสมาธิแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเรียกความฟิตทันนัดต่อไปเลยหรือเปล่าที่จะพบกับฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าเชื่อเหลือเกินครับว่าน่าจะยังนะส่วนตัวผมนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าเสียดายนะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงของอังกฤษนะครับเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยนะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปดูแลครอบครัวนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะครับผม โอเคครับข่าวต่อไปนะครับมาที่เต็งหนึ่งนาทีนี้เลยดีกว่าแล้วทีมชาติบราซิลนะครับล่าสุดวินิซิอุสจูเนียร์นะครับได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะทำประตูนะครับแล้วก็ร่วมฉลองการเต้นซัมบ้ากันทุกครั้งนะครับจนถึงนัดชิงเลยนะครับก็มีหลายๆคนเริ่มอ่าในแฟนบอลนะฮะต่างๆก็เริ่มเห็นนะครับว่าบราซิลเนี่ยเมื่อทำประตูได้นะนักเตะทุกคนในทีมจะร่วมมาร่วมฉลองอ่าและดีใจด้วยกันนะครับด้วยการเต้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวสตาฟโค้ชของเขาด้วยก็ยังออกมาเต้นด้วยกันเลยนะครับแล้วก็มีวิพากษ์วิจารณ์ก็มีนะอย่างรอยคีนก็ออกมาบอกว่าอันนี้คือการที่แบบเสียมารยาทนะครับเป็นการไม่ให้เกียรติคู่แข่งนะครับแต่ว่ามีหลายคนก็ออกมาท้วงอ่ารอยคีนเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า คุณก็ต้องรู้ว่าบราซิลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นบอลที่สนุกนะครับแล้วก็สีสันอะไรแบบนี้มันอยู่คู่กับบราซิลมาตลอดอยู่แล้วนะครับผมแล้วซึ่งล่าสุดนะครับเวนิซิอุสจูเนียร์ก็ออกมาพูดว่าจะเต้นต่อไปนะอันนี้ก็เป็นการการันตียืนยันว่าเขาไม่ได้สนนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แต่อย่างใดนะเขาแค่อยากเล่นบอลสนุกไปกับทีมแล้วก็ผมมองว่าเป็นการที่ทำให้ นักเตะทุกคนเนี่ยกลมเกลียวด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าใครยิงทุกคนก็ได้ร่วมฉลองประตูด้วยกัน กลับมาที่อังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวออกมาบอกนะครับว่าดีแคลน ไรซ์นะครับมิดฟิลด์นะฮะ number one ของทีมชาติอังกฤษนะครับตัวรับนะครับผมได้มีอาการป่วยซะแล้วนะครับหลังจากเป็นตัวจริงมาทั้งหมดสี่นัดแล้วนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับสำหรับเกมรับของอังกฤษนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันนะครับว่านัดที่เจอฝรั่งเศสดีแคลน ไรซ์เนี่ยจะหายเจ็บกลับมาหรือเปล่านะหายป่วยนะฮะซึ่งอาการป่วยแบบนี้นะครับมันทำให้นักเตะต้องมาเรียกสภาพความฟิตอีกนะครับซึ่งมีโอกาสสูงนะที่ทำให้ไม่ได้ลงเล่นในนัดที่เจอฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่าผลกระทบครั้งนี้เนี่ยจะรุนแรงแค่ไหนนะครับ แต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าเดแคลน ไรซ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นใจกลางสำคัญเลยของทีมชาติอังกฤษนะครับทำให้กองหลังเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านบอลจากหลังขึ้นหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเลยนะที่เป็นตัวคอยสร้างสรรค์เกมและปั้นเกมนะครับอันนี้เอาใจช่วยนะครับสำหรับกองเชียร์ทีมชาติอังกฤษแล้วก็ตัวทีมชาติอังกฤษเองด้วยนะครับให้ดีแคลน ไรซ์หายเจ็บกลับมาไวๆนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับมาที่ฝรั่งเศสดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพบกับอังกฤษแล้วเรียกว่าเป็นบิ๊กแมตช์มากๆเลยนะครับผมล่าสุดนะครับมีการออกมาบอกว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยนักเตะทุกคนนะพร้อมที่จะลงเล่นเลยนะครับเรียกว่าเดชองเนี่ยมีตัวเลือกให้สร้างสรรค์เกมมากมายเลยนะครับแล้วก็เชื่อครับว่าจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงที่ ลงเล่นนะครับในรอบแรกๆนะครับผมเพราะว่าทีมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นดีกันอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเดชองเนี่ยจะจัดสิบเอ็ดตัวจริงผู้เล่นอย่างไรนะครับแต่ว่าแอบมีข่าวหลุดมาว่า ฝรั่งเศสเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นนะครับในเรื่องของลูก set piece พอสมควรนะครับเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเป็นบอลโยนนะครับแล้วก็เล่นลูก set piece ได้ดีมากๆนะครับอันนี้ฝรั่งเศสเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคนะครับพอมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าสิบเอ็ดตัวจริงนะครับนัดที่จะเจอกับอังกฤษเนี่ยเดชองจะเลือกใครนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับระหว่างฝรั่งเศสและอังกฤษนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับวันนี้บุ๊ก ขอลาไปก่อนนะครับผมยังไงอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กับเพจของเราด้วยนะ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้บุ๊กลาแล้วนะครับผมสวัสดีครับ